ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาที่ค่ายบางกุ้งครับ เป็นค่ายของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในสมัยที่พระองค์ท่านเดินทัพ นะครับ ไปตีพม่านะครับ แล้วก็กลับมา พักแรมอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ พักรับประทานอาหารอยู่ที่นี่นะครับ กับกำลังพลส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่าในเนี้ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากพระบรมอนุสาวรีย์แล้วนะครับ ก็จะมีโบสถ์หลวงพ่อนิลมณีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีชาวบ้านมา ทำบุญสักการะกันมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันหนูถ่ายลุง เดี๋ยวลุงจะไปไหว้ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวไปไหว้ สมเด็จพระเจ้าตากสินกันครับ เอาตามมาเลยครับ
จะถ่ายรูปไหม จะถ่ายรูปข้างปืนหน่อย
ถ่ายข้างปืนต้องยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยว
เอาข้างไหน แล้วคนถ่ายไม่เอา
หนูไหว้ไหมไหว้ไหว้ เออ ครับตรงนี้ก็เป็น พระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชครับ
ไม่ได้ไม่สุภาพ 10 รูปจะได้สักรูปหนึ่งไหม
ได้เลย
วัดบางกุ้งครับ เป็นค่ายบางกุ้งเป็นค่ายเก่าของ สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ ตอนนี้คนกำลังเข้าคิวไหว้หลวงพ่อ นิลมณีครับ ตัวนี้เป็นดาบของ พระเจ้าตาก น้ำมนต์ แฟนก็พลาด
ครับเมื่อท่านปิดทองออกมาจากโบสถ์แล้วมีประสงค์เดินทักษิณาวัตรรอบโบสถ์3 รอบขอเรียนเชิญมารับดอกไม้ทางด้านนี้ครับนะขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
เป็นโบสถ์ ที่มีต้นไทรขึ้น
มารับดอกไม้ทางด้านนี้ครับเชิญครับ
คลุมนะครับ โบสถ์โบราณครับ หลวงพ่อ เนนมณีศักดิ์สิทธิ์ครับ
มานี่มานี่มานี่มาถ่ายรูป
ต้นกลาง ต้นกลางหลวงพ่อนิลมณี
ระหว่างที่แถวขยับ เข้าไปทีละ10หรือ20เนี่ย แถวที่ยืนรออยู่เนี่ยท่านขยับตามนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย ปลายแถวจะอยู่ลึกยาวออกมาแล้วฮะเดี๋ยวจะร้อนเอาได้ครับ
โพไซไกรกลาง ต้นไม้สี่ต้นคือโพไซไกรกลางอายุกว่า200 ปีที่ตำบลบางกุ้ง เป็นต้นไม้มหัศจรรย์สามารถเจริญเติบโตร่วมกันปกคลุมและรัดล้อม โบสถ์เก่าของวัดบางกุ้งให้ดำรงอยู่ได้อย่างเหลือเชื่อ ที่พิเศษคือในช่องประตูและหน้าต่างของโบสถ์จะไม่มีต้นไม้ขึ้นปิดบังอยู่เลย มีตำนานเล่าว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พ.ศ. 2308 พระเจ้าเอกทัตทรงโปรดเกล้าให้ยกกองทัพเรือมาตั้งค่ายที่ตำบลบางกุ้ง เรียกว่าค่ายบางกุ้ง โดยสร้างกำแพงล้อมวัดบางกุ้งให้อยู่ กลางค่ายเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นที่เคารพบูชาของทหารในปีพุทธศักราช 2317 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ยกทัพไปรบกับพม่าที่ค่ายบางแก้วเมืองราชบุรี และเดินทัพ ครั้งนั้นพระองค์ได้มาหยุดกำลังพลพักทัพและเสวยพระกยาหารที่วัดกลางค่ายบางกุ้ง ดังนั้นสถานที่นี้จึงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้เป็นค่ายเก่าครับ
มาเรื่อย ผีมาคนเดียว
ครับก็ขอจบคลิป มาค่ายบางกุ้งไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะไปไหนต่อ สวัสดีครับ